แล้วเรามารวมกันรวมตัวกัน 14 คนเพื่อมาเล่น US Jukucrush UHC Season 6 ครับผม
ครับ ต้องตบมือไหมครับ
ครับ ต้องตบมือครับ ควรจะตบมือนะฮะควรจะตบมือครับตบมือ
เอ้ยตบมือดิครับ อะไรครับ
อะไรเราก็เพิ่งนึกได้
ปิดจอด
อะไรวะเนี่ย
นั้นเลย
โอเค วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ มีน้องเซ่นะครับ พี่วอปนะครับผมบายุเล่นะครับ แล้วก็มาโซโกสนะครับผม มากันเป็นคู่นะฮะ ครับ ส่วนกติกานะครับ ในซีซั่นนี้จะแตกต่างไปหน่อย เพราะฉะนั้นขอน้องเคนอธิบายกติกานิดนึงสิ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจะได้หมดไปถามฉันเรียกก็ไม่น่า
ไหนวะ
คนเยอะเกินเฮ้ยคนเยอะเกิน
อ้าว
ยังไงไง
กติกานะครับ ถ้าเกิด เจอคนไหนก่อนก็ทีมกับคนนั้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็น teammate ตลอดทั้งเกมนะครับ ห้ามเปลี่ยนทีมหลังจากที่มี teammate แล้วนะครับ ไม่ใช่ teammate เราตายแล้วก็ไปหาคนใหม่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอน World Border 1,500 บล็อกคูณ1,500 บล็อกลดเหลือ200คูณ200 บล็อกภายใน ภายใน2ชั่วโมงครับ
โอเค ประมาณนั้นมีใครข้องใจกติกาไหม เดี๋ยว add ทีมเดี๋ยวให้เคนจัดการเอง ขอขอบคุณน้องเคนซอฟมากที่สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์มาให้เราเล่น UHC ในครั้งนี้นะครับผม
มีคำถามครับยกมือก่อนมีคำถามครับ เจอกันใน part แรกทำไงครับ
อะไรนะครับ
แลกสกายกันให้เรียบร้อยครับแล้ว part แรก
20 นาทีแรกทำไงครับ
20 นาทีแรกเรามีหัวใจทองครับ
ไม่ค่ะ
เรามีหัวใจทอง20 นาทีแรกครับ
เดี๋ยว ถึงเจอเพื่อนใน part แรกก็คือ add กันใช่ไหมครับ
ก็ add เลย
ทีมนี่ ก็ add กันใช้คำสั่งนะครับ หรือถ้าไม่ได้ก็เรียกชินอนครับเขาขออาสาครับ
อยากเล่นของมาไม่มีอะไรมาก
พี่ว่าทุกคนเข้าใจกติกากันหมดแล้วงั้น ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันซีซั่นนี้กูชนะแน่นอนไป เราเจอกันทุกคน
จากไหนวะเนี่ย
ความมั่นใจมาก
รีเจน
<laughs>
เอาละฮะก็วันนี้ก็มาเล่น UHC นะฮะ ของ Jukucrush นะครับยัง อุ๊ย มาถึงก็ตกไปเลยไอ้บ้านี่มัน UHC นะเว้ยตั้งใจเล่นหน่อยปะโท เอาละครับได้ Getting Wood เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่เจอใครนะฮะ เอามาสัก นี่ก่อน โอเคได้แล้ว โป๊ะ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 นี้อยู่ อากาศหายใจ หมดลงไปแค่ ใครวะ หมูนี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำอะไรก่อนดีทำ นี่แล้วกัน เอาไม้มาวางโอเคได้แล้วไปขุดต่อ โป๊ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอผู้ใดนะครับ ขุด เอาให้หมดอะเอาให้หมดเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ถูกกันนี่หว่า โอเค เรายังไม่เจอ อะไรเลยนะฮะตอนนี้ เอ๊ะ ไก่ เอ้ยไก่มันมี7ขาไก่บ้านแกดิมี7ขา ขุด นี่มันอะไรวะเนี่ยอ๋อเจอหินแล้ว เค เราจะเจอใครบ้างก็มาดูกันเลยนะฮะ อาจจะเจอมิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรียบร้อย เหลือไม้อันเดียว ตัดมา ไม้นี่ใช้เยอะหน่อย โอเค เราต้องหาคนก่อนหรือเปล่าวะหรือยังไงถ้าเดินเดินไปแล้วนี่เจอ ศัตรูนี่จะเกิดอะไรขึ้น ชิบหายกันพอดี โอเคได้ไม้มาแล้วทีนี้ มาทำดาบดีกว่าฮะ หรือว่าเราจะเจอกับ โจทย์นะฮะเราก็จะได้ อ้าวไม่พอว่ะ อ้าว Soldsaga KunG นะฮะออกไปเรียบร้อยแล้ว มืด Getting wood เรียบร้อย ทำที่ขุดหินมาเยอะๆ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยใกล้หมดยัง ระวังนะเนี่ยต้องเดินอย่าตก เอ้ยทำไอ้นี่ก่อนดีกว่าอันนี้มี9แล้วนี่โอเค ทำเตา ความเฮาหอมกุ่นจากเตาทุกวันได้ละ ทีนี้เหลือ เราจะซ่อนมันไว้ข้างใน เราจะลงเหมืองกันนะครับเดี๋ยวนะ ตีไก่ก่อนไก่ไปในวัดนี่ มานี่ เรียบร้อย ไก่2ชิ้นไม่น่าพอ ไก่ไปไหนหมด เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ไม่มีไอ้นี่ไว้ต้องขุดไม้อีก <coughs> คาวทิปเปอร์คืออะไรวะ โอเค อ้าวแอปเปิลโอเคได้ละ แล้ว <coughs> What the เอาละครับเจอกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่เจอใครเลยนะเราจะเป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายหรือเปล่า สบายโอ้โห นี้แล้วก็เอาเตามา โอเค เดี๋ยวก่อนนะแยกก่อน เอามาครึ่งหนึ่ง ปากแม่นตรงนี้แหละ กันไว้ก่อน โอเคระหว่างรอถ่านเราก็จะหาต่อไปนะฮะ Select Color Select Tuna ไขมันต่ำ ขุดไปเรื่อยๆ จะรอดไหมเนี่ย part หนึ่งเนี่ยโอ้ เราก็ขุดมาลึกแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย โอเคทีนี้ก็ ได้ทอสละ เฮ้ยอย่าวิ่งดีกว่าเดี๋ยวมัน อาหารหมดเร็วอีก โอ้เขาตีซอมกันแล้วเหรอวะเนี่ยเล่นกันโหดโหด เสียงอะไรป๊อก ป๊อกเด้งหรือเปล่า ย่างไก่ครับ 10 นาทีผ่านไปยังไม่เจอใครเลย ดูด้วยนะเผื่อเจอ เสียงซอมบี้ ผิดผิดผิดต้องตรงนี้ ยูฮูอยู่ไหนวะ1375อุ๊ย ชิบหายแล้วแตกไปแล้ว อยู่ใกล้ๆแน่เลยซอมบี้เนี่ย อ้าวเจอแล้วครับ เราเจอของดีแล้วครับ โอ้โหดันนี่หว่า ชิบหายแล้ว นั่นไงซอมบี้ ซอมบี้อยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม นะฮะ ตีไม่โดนด้วยวะ Blue screen sorry อ้าว ชิปหายแล้วมีการ blue screen กันเกิดขึ้น นะฮะตอนนี้เราก็ กำลังจะหาทางลงไปเก็บ item เมื่อกี้นะครับ ก็คือเหล็กนั่นเองเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมจะหาทางลงไปแบบไม่เจอ creeper นะ มันมีปะวะ ตรงนี้มีเหล็กอีกก้อนนึงอ่ะ มี creeper ปะสเกลไม่มีโอเคนะครับ ขอไปอุดข้างนอกก่อน มืดแล้วนี่หว่า อุดไปก่อนเลย ตอนนี้นะครับ13นาทีผ่านไปนะครับมืดแล้วนะฮะ โอ้เขาได้เหล็กกันแล้วอะเรายังไอ้นี่เลย ไม่มีตัวอะไรนะ โอเคครับไม่มีนะครับ โอ้ อ๋อเราเจอเหล็กนะครับเพียบเลยนะฮะ ไปเดินไปกันต่อ ผมนี่เล่นคนเดียวนี่เสียวๆเนี่ยว่ามันจะเจอมอนอะไรเปล่า หวังว่าอย่านะ truefaster สีน้ำเงิน Monster Hunter นะครับ ขณะนี้ยังไม่เจอใครเลยนะฮะ อาหารยังไม่ลดนะครับตอนนี้ กดดันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่เจอใครเลยชิบหายกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม เฮ้ยมันเห็นแล้วว่ะ ดีนะอุทัน creeper แม่ง อันตรายนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ อะไรอ่ะ433เหรอ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ โอเคทางขึ้นอยู่นี่นะฮะ เอาละตอนนี้ เราก็มารอ เดี๋ยวทำทางขึ้นไว้ก่อนอันนี้จะหมดแล้วโอ้ โอเค ตรงนั้นมีอะไรอีกวะเนี่ย เอ้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เอาแร่พวกนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่าชี้นะเว้ย ชี้ทีนี้งานหยาบไปนะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ชินนซังเจอกับ truefaster คนเดียวนะฮะ 04 what HP ทำไมซีโร่เลือดเหลือแค่นั้น ซีโร่ doing something again เอ้า จะรู้ไหมเนี่ย ทางนั้นอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวนะ รอ เสียงอะไรวะ คิดเหมือนกันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า ย้ายมาดีกว่าแม่งเดินไกลชิบหายเลย คิดเหมือนกันหรือเปล่า เราจะดำดินลงไปกันนะ เป็นขอมดำดินนะ โอเคมา ตรงนี้แหละ เอา นี่ออกมา นี่ออกมา โป๊ะ โป๊ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีแอปเปิล1ลูกกับ ไก่อีก2ตัวนะฮะ ทีนี้เราจะเผา เหล็กทั้ง12ก้อนนี้ เอาให้ได้ชุดเกราะก่อน นะฮะ แปลงร่างเกราะ armor เป็นเมทัลเกรมอนถุย ระหว่างนั้นเราก็จะไป ดูทางนี้กันนะครับ เอาได้เหล็กเพิ่มไว้เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังปะ มีปะ ซอมบี้ ซอมบี้ บล็อก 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 อยู่ไหนวะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ โอเค ช่างหัวมัน เจอเหล็ก เจอเหล็กอีกแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่บล็อก455นะฮะ56แล้ว เดี๋ยวดูเหมือนเราจะเจอกับญาตินะฮะ ญาติกำลัง ขู่ขับรามอยู่นะ ไหนวะอยู่ข้างล่างแน่เลย กลับไปไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวกลับไปหาเอา ได้เหล็กมาเพิ่มเอาไป นะฮะ ตอนนี้ก็หมดเวลานะครับ part 1ก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ